ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรวัฒนธรรมมาชิมอาหารอร่อยมาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโค มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลามากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปด สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา กลับมาช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังครับช่วง ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่น่าสนใจของจังหวัดสงขลาสนับสนุนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาสนับสนุนโดยจังหวัดสงขลานะครับ วันที่ยี่สิบสองนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ว่าจะลงไปเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจฟาร์มทะเลที่บ้านท่าเสาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับซึ่งฟาร์มทะเลบ้านปลาหมายเลขเก้าของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จสวยงามในพื้นที่จังหวัดสงขลา มีฟาร์มทะเล อยู่เป็น จำนวนมากหลายฟาร์มนะครับริมทะเลสาบสงขลาเนี่ย ฟาร์ม บ้านปลาหมายเลขเก้าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จนะครับสามารถเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปลาได้แล้วอย่างเป็นเรื่องเป็นราวในปัจจุบันเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็จะลงไปเยี่ยมเยือนในวันที่ ยี่สิบสองนะครับมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับช่วงเก้าโมงเช้านะครับฟาร์มทะเลรอบทะเลสาบสงขลาใครสนใจไปร่วมกิจกรรมก็ขอเชิญได้เลยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังมารู้จัก ชุมชน อนุรักษ์นะครับชุมชนที่มีฟาร์มทะเลด้วยนะครับก็คือชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับชุมชนบ้านโคกเมืองเนี่ยเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะครับเป็นชุมชนที่มีฟาร์มทะเลแล้วก็ทำมายาวนานแล้วนะครับชุมชนบ้านโคกเมืองเนี่ยออยู่ที่ ตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลานะครับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านอุดม หินเซ้งนะครับผู้ใหญ่บ้านคนก่อนที่ทำมายาวนานหลายปีนะครับมาจนถึงผู้ใหญ่บ้าน คนปัจจุบัน ที่ดำเนินการสานต่อในทางที่ผู้ใหญ่บ้านอุดมหินเซ้งนะครับทำมา ยาวนานเนี่ยนะครับวันนี้เราจะตามไปดูนะครับเรื่องราวดีๆของฟาร์มทะเลโคกเมือง ของชุมชน บ้านโคกเมืองนะครับที่ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเรื่องของการกินข้าวปิ่นโตนะครับปิ่นโตร้อยสาย กินขนมซังนะครับก็อยู่ที่บ้านโคกเมืองนะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบสอง มีนาคมนี้เนี่ยผมก็จะชวน บ้านโคกเมืองไปร่วมประชุมเรื่องฟาร์มทะเลที่บ้านท่าเสา อำเภอสิงหนครด้วยนะครับท่านผู้ฟังครับไป ติดตามฟังเรื่องราวดีๆ ที่ฟาร์มทะเลบ้านโคกเมืองของชุมชนบ้านโคกเมืองครับท่านผู้ฟังครับเชิญครับ
ผมธานินทร์แก้วรัตน์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านโคกเมืองนะครับตำบลบางเลี้ยงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลานะครับคราวนี้ก็วันนี้ก็ได้มาพูดคุยเรื่องฟาร์มทะเลนะครับอ่าเรื่องฟาร์มทะเลตรงนี้ครับเนี่ยที่พื้นที่ที่ท่านได้เห็นเนี่ย คือสามร้อยยี่สิบไร่เราจะมีแนวเขตอ่าให้ให้เห็นคือหนึ่งเราปักอ่าท่อ พี วี ซี นะครับ อ่ารอบแนวเขตนะครับอ่าพื้นที่สามร้อยยี่สิบไร่นะครับในส่วนตรงเนี้ย อ่าเราจะมีกระบวนการนะครับคืออ่าการเริ่มต้นกันนึงเราต้องอ่า รวมประชุมกลุ่มเด็กๆก่อนนั่นคือชาวประมง นะครับหลังจากนั้นก็เรามาเริ่มพูดคุยในวงกว้างคือการทำประชาคม ที่ การประชุมหมู่บ้านนะครับคือเพื่อให้มีการยอมรับในสิ่งที่เราต้องทำนะครับถ้าเราทำ ไม่ได้จ่ายประชาคมนะครับคือปัญหามันจะเกิด เพราะว่าเมื่อการรับรู้รับฟังการแสดงความคิดเห็นตรงนั้นนั้นถ้าเขาไม่ได้รับฟังนี่การมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยากเลยเราใช้เวทีประชาคมของหมู่บ้านนะครับ เอามาทำเรื่อง ให้เขาได้ตัวอย่าง การพูดคุยก็ต้องมีข้อโต้แย้งทำเพื่ออะไรทำแต่พ้นดีปันคือวัตถุประสงค์ที่ต้องทำนะครับเราต้องอธิบายให้จับตรงนั้น เราไปหาจัดการตรงนี้คือความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นตามว่าพอทัดน้ำในในความมากขึ้นเนี่ย ทัดน้ำที่อยู่ในเขตความมันก็ทยอยออกไปนะครับเราเห็นว่าแต่ละปีเนี่ย ชาวประมงจับสัตว์น้ำข้างนอกในตามมา มันเยอะนะครับคือแต่ละขึ้นมาแต่ละช่วงเช้าเนี่ย พอขึ้นมาถ้าว่าเมฆาหลับแต่ละวันเนี่ยสักเท่าเลย ช่วงเล็กๆก็ไม่ได้จดบันทึกพอคือมันเป็นการว่า เราจ่ายวิธีการบรรประมาณนะครับพอขึ้นมา ถือความอุดมสมบูรณ์มา ถึงจากนั้นเราเห็นว่า เมื่อเราทำตัวนี้ ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยทำให้ชาวประมงที่เขามีรายได้หรือเขาจับสัตว์น้ำได้เนี่ยเขาได้เห็นคุณค่าว่าที่สัตว์น้ำมีมากแต่ก่อนมันหมดแต่ตอนนี้สัตว์น้ำมากเพราะหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีการจับสัตว์น้ำเป็นเป็นความทะเลที่ปิดไม่มีการจับเลยสิ่งที่เรามีในนี้ถ้าว่าเราไปทำลายสักที่สักครั้งเนี่ย ว่าความตรงนั้นนะ มันเกิดอะไรหลายๆเรื่องเช่นว่าการไม่บายใจวิธีคิดเช่นเมื่อกรรมการไปจับปะนี้คนข้างนอกก็จะคิดแบบไหนนะครับเมื่อมีรายได้รายได้บางที่ไม่ชัดเจนถ้าไม่มีการคิดต่างนะครับคือคิดว่าในส่วนนี้เมื่อเราทำในส่วนนี้เลยคืออย่าจับเลยเมื่อความอุดมสมบูรณ์มี สิ่งที่ต่อไปคือกันเป็นรายได้ของคนในชุมชนเช่นอาจมีการเกี่ยวเรือพานักท่องเที่ยวลองเรืออะไรแบบเนี้ยคือต้องควรที่ต้องต้องทำเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าองค์กรปกครองตรงตรงที่ต่างๆควรจะสนับสนุนและก็คน ชุมชนได้มีพื้นที่อยู่ติดเลทาบนะครับหน้าบ้านใกล้บ้านมันสมควรนะครับว่าน่าจะทำเรื่องแบบนี้ ทำเรื่องความทะเลชุมชนของของบ้านใกล้บ้านมันให้เห็นว่าเมื่อทุกชุมชนสามารถทำได้ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลาน จะไม่ ว่าเรื่องทรัพยากรในในในทะเลผมว่าจะมีมากขึ้นเราไม่ต้องดิ้นรนให้มันมาการทำมาหากินการประกอบอาชีพต่อไปก็คิดว่ารุ่นลูกรุ่นหลานสามารถต่อยอดได้ในส่วนตรงนี้ครับนี่คือการทำเรื่องป่าชายไอ้ความทะเลนะครับพอหลังจากที่เราทำเรื่องป่าชายเลนนะครับ เราเห็นว่าชัดน้ำนี้เพียงว่าตอนนี้มันน้ำมันเป็นน้ำจืดแต่ถ้าช่วงอ่าช่วงน้ำเค็มเราเห็นว่าความหลากหลายปลาเนี่ยถ้าว่าตอนกลางคืนปลาจะดังคือปลาจะเล่นคือมันแต่เห็นในความอุดมสมบูรณ์คือชัดเจนเช่นว่าปลาเล่นไขว้อาจจะมากครับคือน้ำมันเป็นลักษณะว่าน้ำพอเมื่อมีการปอดแสงกัน มันเห็นว่า มันก็ไขว้กระพริบในน้ำปลาเล่นนั่นก็ว่าปลาเล่นไขว้ นะครับที่เราเห็นว่าพอตอนกลางคืนในเสียงดังเยอะนะครับซึ่งนั้นเรามาเริ่มคิดว่าทำมันคือว่าให้ตรงเนี้ย ปลาเดี๋ยวมาอาศัยตรงเนี้ยให้มันอยู่ในลักษณะเนี้ย ถ้ามาเดินมาในกว้างเสียงปลามาถึงในเห็นปลา เช่นว่าเราเล่นเรือเนี่ยครับเห็นปลากระโดดเนี่ยมันคือมันความใบเฉยถึงเราเดิมคิดเริ่มพูดคุยก็เราคิดว่าเราน่าจะทำเรื่อง ฟาร์มทะเลชุมชนเราสามารถอธิบายให้ชุมชนเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันมันไม่ใช่ทำโดยเอาเป็นประโยชน์เข้าส่วนตัว แต่เราทำเพื่ออนาคตของ ชุมชนนะครับพอเราขอมติชุมชนผ่านแล้ว มีการตั้งกฎกติกาเรื่องการจัดการเรื่องฟาร์มทะเลนะครับแล้วก็เสนอร่างเป็นกฎข้อกติกาทั้งหมดแล้วก็นำไปเสนอ เป็นข้อบัญญัติของอบตนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นข้อสามารถออกเป็นข้อบัญญัติของอบตเมื่อวันที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับเป็นข้อบัญญัติแต่ว่าสามารถให้ท้องถิ่น ควบคุมชุมชนอีกที่หนึ่งเป็นการล้างกฎ ให้เห็นว่าเมื่อชุมชนทำเลว ต้องท้องถิ่นได้เห็นด้วยว่าที่ชุมชนทำเนี้ย สามารถรับรู้ว่าสิ่งที่เราทำให้คนในตัวไปได้รู้ว่าเรามีกฎข้อห้ามทำเรื่องความทะเลชุมชนเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ว่า เมื่อเขาถามเราสามารถตอบได้เรื่องกฎกติกาเรื่องข้อมันจะได้คือมันสามารถให้ไอ้เขาเห็นว่าเมื่อเราทำแล้วเราสามารถประชาสัมพันธ์ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือทำแล้วให้มันเกิดประโยชน์ อย่างไรบ้างนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มทำกิจกรรมคือทำสั่งบ้านปลานะครับก็ต้องอาศัยในลักษณะว่า เมื่อเราเมื่อก่อนเราปลูกป่าชายเลนอย่างเดียวแต่พอเมื่อมีกิจกรรมเช่นน้องๆนักศึกษามาเราจะทำเป็นกิจกรรมสองกิจกรรมหนึ่งทำปลูกป่าชายเลนเสร็จ ทำบ้านปลาได้สองกิจกรรมนะครับคือในช่วงนี้นะครับเราจะมีความหลากหลายตรงนี้ว่านักศึกษาจะมารวมทำกิจกรรมทำบ้านปลาเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละปีเนี่ย เกือบจะทุกเดือนนะครับแต่เราเราจะเว้นช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะครับช่วงนั้นคือช่วงน้ำลากเราจะไม่ทำกิจกรรมตัวนี้นะครับแต่องค์กรที่เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยจะมาทำกิจกรรมโดยว่าส่วนที่ทำข้างนอกเนี่ยนั่นคือเป็นกิจกรรมที่น้องๆนักศึกษามาอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยทำนะครับดำเนินการเห็น สิ่งที่หลังจากนั้นเราได้เห็นชัดคือ ความอุดมสมบูรณ์นะครับเราเห็นว่าชาวบ้านเราสามารถพอตอนเช้าเนี่ยเราเอาความมา เห็นว่าทำไม ปลาถึงขึ้นแต่พอช่วงเช้าเนี่ยหกโมงนะปลาขึ้นเยอะได้กันเพราะคือความหลากหลายตรงนี้ตอนนี้ เราเห็นว่าอาชีพเหล็กมามาตอนที่ผมคุยเรื่องว่าความหมดไป ความหมดของทรัพยากรแต่ตอนนี้พอเมื่อเราทำความในชุมชนเนี่ย ทัดน้ำมาขึ้นพออะไรคือเห็นได้เช่นว่าคนที่ประกอบอาชีพตัดยางนี่นะครับเขาสร้างเรือกันตอนนี้แล้วเรือท่องลองเนี่ยครับ สามสิบลำจากว่าที่เราว่าหมดไปแล้วนะครับพอเช่นว่าก็ตัดยางช่วงเย็นเนี่ยเขาไปปล่อยอวนไปข้างนอกนะ นอกฟาร์มพอช่วงเช้า พอกลางคืนก็ตัดยางตอนเช้ามาเช้าอวนกลับ คือเป็นอาชีพเสริมได้นะครับคือตอนนี้ตั้งมาอ่าช่วงนี้เช่นว่าหน้ามรสุมไปเนี่ยนี่ตอนนี้ตรงเอิญไม่มีเลยนะครับ ชาวประมงเนี่ยเดือดร้อนกันหมดแต่ว่าในเขตแต่หน้าความทะเลชุมชนเนี่ยตอนนี้เช่นเมื่อกี้เนี่ย จับลูกเดียวกับเจ็ดสิบกว่าโลตอนนี้ส่งอย่างเดียวลูกหกสิบ นั่นคือเฮ็ดไปเห็นวันนี้ความอุดมสมบูรณ์ที่เลยแต่ชุมชนสร้างกันตรงนี้ให้สามารถว่าชาวบ้านสามารถว่าตอนนี้รายได้ตรงไหนไม่ได้แต่ในลี่ได้ตลอดครับผมถือว่าสิ่งนี้ ความภาคภูมิใจในเรื่องนี้ พยายามมาใต้ถอดให้ลุนโลกลุนล้านพยายามมาลาไว้ก็เห็นลาไว้คว้างว่าเนี่ยสิ่งที่ทำมันมันเกิดต่อได้ ช่วยกันต่อยอดสิ่งนี้ ให้ไปเป็นบรรทัดฐานว่าสืบต่อเนื่องช่วยกันทำช่วยกันนำลงให้มันคงอยู่หยายเลย สิ่งนี้คือนี่คืออนาคตของเลซาบตรงกลางกิจกรรมเด็กผมได้ใต้ถอดให้ให้ให้เครือข่ายหรือว่าองค์กรต่างๆได้รับฟังเขาสามารถติดต่อได้นะครับคือที่ผมก็ได้ อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า เก้าเจ็ดหกแปดสองห้าแปดนะครับผู้ใหญ่บ้านท่านินแก้วหลัดนะครับหรือว่าที่รองประธานก็ได้นะครับ คุณวิชาญรัตนานะครับ ศูนย์แปดเจ็ดสองแปดแปดเก้าห้าเจ็ดหกนะครับนี่คือ ถ้ามาว่า ติดต่อมาได้นะครับมาทำกิจกรรมบ้านปลามาปลูกป่าชายเลนหรือว่ามาเรียนรู้เรื่องป่าชายเลนเรื่องความทะเลนะครับ สามารถแนะนำวิธีการได้ทั้งหมดนะครับคือว่า ไม่ดีที่สุดแต่ว่าแต่สิ่งที่ทำมาครับผมคิดว่าสามารถ แนะนำวิธีการกระบวนการการเพาะปลาการปลูกการทำบ้านปลา การบริหารจัดการเรื่องความเรื่องป่าชายเลนนะครับทีนี้ผมติดต่อมาได้นะครับในตัวของผมคือโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรวัฒนธรรมมาชิมอาหารอร่อยมาตามรอยหลวงพ่อทวดวัดปะโค มาล่องเรือชมทะเลสาบสงขลามากินกุ้งก้ามกรามสามน้ำที่ตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 แปด สนับสนุนโดย จังหวัดสงขลา